คัทบีมคืออะไรเพื่อนๆเคยเห็นกันไหมครับ วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับ เพราะว่ามีลูกค้าผมนะครับ สั่งเหล็กคัทบีมมาพอดี ผมก็เลยอยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าคัทบีมหน้าตาเป็นไงนะฮะ อ่าตัวนี้นะครับก็คือว่าเป็นคัทบีมนะครับที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะฮะคัทบีมก็คือว่าการเอาเอ่อเหล็ก I-beam นะครับผมมาทำการผ่าครึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยนะครับเราสั่งตรงมาจากโรงงานเลยนะฮะก็เป็นของสยามยาโมโตะเลยนะครับอ่าบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยรับรองว่าดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราตัดมาจากโรงงานเลยคัทบีมนะครับก็คือการนำเหล็ก I-beam นะครับผมเอามาทำการตัดครึ่งแบบนี้นะฮะในบางกรณีนะครับก็จะมีการใช้งาน ที่แตกต่างกันไปนะฮะลูกค้าก็เลยจะต้องมีสั่งแบบนี้มาบ้างนะครับ เราเรียกคัทบีมหรือว่าเหล็ก beam ตัว T-beam ตัวนี้นะครับผมฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเขารีดเขารีดมาให้เป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับผมตัวนี้นะครับก็คือการเอา I-beam มาตัดนะฮะจะสังเกตว่าจะมีรอยตัดแบบนี้นะฮะอ่า นานๆทีจะมีลูกค้าสั่งมาแบบนี้นะครับผมก็เลยจะเอามาเอ่อโชว์ให้กับเพื่อนๆได้เห็นว่าอ๋อคัทบีมหน้าตามันเป็นอย่างนี้เอง แล้วที่สำคัญก็คือว่าสามารถสั่งจากโรงงานได้เลยด้วยนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลารอนิดนึงนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทาง เค ที เอ็ม นะครับใช้คัทบีมแล้ว beam ทุกตัวนะฮะของเรานะฮะเป็นของเหล็กสยามยาโมโตะทั้งหมดเลยนะครับ สนใจความรู้ดีๆแบบนี้คลิปดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามที่ เค ที เอ็ม สตีล ได้เลยนะครับ